สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ปราสาทสายฟ้าบุกแดนใต้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับยกทัพครั้งใหญ่ถึงปัตตานีแล้ว เตรียมประเดิมสนามปรีซีซั่นบู๊กับซาบา เอฟ ซี วันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ก็คือวันนี้นะครับ ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจ่าฝูงไทยลีกฤดูกาลล่าสุด เคลื่อนทัพใหญ่ถึงจังหวัดปัตตานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมเต็มอัตราศึกสำหรับการลงสนามเกมอุ่นเครื่องนัดปฐมฤกษ์ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดฉากฤดูกาลใหม่นะครับ โดยนับเป็นบททดสอบครั้งสำคัญครั้งแรกที่ทัพนักเตะซ็อกกราวจะลงสนามวัดความกับเดอะไรโนส ซาบาส เอฟ ซี ทีมแกร่งจากมาเลเซียซุปเปอร์ลีกซึ่งจะเปิดฉากฟาดแข่งกันในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ส่วนแฟนบอลทั่วประเทศสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง Facebook บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับและ YouTube Channel ของ บี จี Sport นะครับ ก็ถือว่าปีนี้น่าติดตามนะครับเพราะบุรีรัมย์นั้นเสริมทัพอย่างโหดนะฮะผู้เล่นมากถึงเกือบ สิบสอง คนเลยทีเดียว สมราคาดีกรีเจลีกเอกนิษฐ์คืนทัพอัปเกรดเกมรุก บีจี ปทุมนะครับดุจัดจ้านริมเส้นซ้ายเดือดทะลุจอ ได้รับบิดกระต่ายแก้ว บีจี ปทุมยูไนเต็ดแสดงให้เห็นถึงคลาสที่แตกต่างอย่างชัดเจนนะครับเมื่อขุมกำลังหลักที่พกดีกรีจากเจลีกประเทศญี่ปุ่นกลับมาผนึกกำลังกันครั้งโดยเฉพาะการกลับมาของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาที่ยกระดับเกมริมเส้นทางฝั่งซ้ายให้มีมิติและความอันตรายทวีคูณอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ การประสานงานระหว่างเอกนิษฐ์ชนาธิปและสารัช สะท้อนเห็นถึงความเข้าใจในเกมในระดับสูงที่ถูกหล่อหลอมจากลีกชั้นนำของเอเชีย สร้างสรรค์โอกาสเข้าทำที่ไหลลื่นและเฉียบคมจนแนวรับคู่แข่งต้องปั่นป่วนตลอดทั้งเกม การกลับมาครั้งนี้ของเอกนิษฐ์นะครับไม่ใช่แค่การเติมผู้เล่นให้เต็มตำแหน่งแต่คือการติดอาวุธชิ้นสำคัญที่ทำให้เกมรุกของ บีจี ปทุมอันตรายรอบทิศทางนะครับและส่งสัญญาณเตือนไปยังทุกทีมว่า The Rabbit พร้อมแล้วที่จะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่อย่างเต็มตัวนะฮะ ปีนี้มันแน่นอนนะฮะในศึกไทยลีกเพราะ บีจี ปทุมก็เสริมน่ากลัวนะฮะโดยได้เอกนิษฐ์นะครับทั้งทางด้านของเจริญศักดิ์วงกรอีกนะฮะโคตรโหดเลยนะฮะซ้ายขวานี่น่ากลัวสุดๆส่วนบุรีรัมย์ก็ใส่ในแข้งนอกอย่างเดียวเลยนะฮะรับรองมันแน่นอนในฤดูกาลนี้ สะเทือนไทยลีกนะครับบุรีรัมย์ทุ่มไปอั้นขวาหอกเซอร์เบียเฟลชาสมูลิก เรามาเปิดเผยค่าเหนื่อยกันหน่อยค่าเหนื่อยสุดอึ้งนะครับ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทต่อเดือน บุรีรัมย์ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเขย่าตลาดการนักเตะไทยลีกครั้งใหญ่เลยนะครับหลังสื่อดังเปิดเผยตัวเลขค่าเหนื่อยของเฟลซาสมูลิกกองหน้าป้ายแดงชาวเซอร์เบีย ซึ่งพุ่งสูงถึงเดือนละหนึ่งล้านเก้าแสนบาทสร้างเสียงฮือฮาทั่ววงการเลยล่ะครับ เดิมพันครั้งใหญ่นะครับกับดาวยิงร่างยักษ์การมาถึงของศูนย์หน้าเจ้าของความสูงเกือบสองเมตรรายนี้ไม่ใช่แค่การเสริมทัพธรรมดานะครับแต่คือการลงทุนครั้งสำคัญด้วยสัญญาค่าจ้างที่สูงถึง ยี่สิบสองล้านแปดแสนบาทต่อปีนะฮะซึ่งตัวเลขนี้สะท้อนเห็นถึงความคาดหวังอย่างมหาศาลที่สโมสรมีต่อดาวยิงในวัยสามสิบปีในการเข้ามาแก้ปัญหาและยกระดับเกมรุกของทีม ความกดดันที่ต้องพิสูจน์นะครับการมาของมุกริดจะเข้ามาเพิ่มเติมมิติในเกมรุกและลูกกลางอากาศและสร้างความอันตรายในกรอบเขตโทษอย่างไม่ต้องสงสัยอย่างไรก็ตามค่าเหนื่อยมหาศาลย่อมแลกมากับความกดดันมหาศาลเช่นกันทุกสายตาในสนามและแฟนบอลทั้งต่างประเทศจับจ้องกันว่าเขาจะสามารถระเบิดฟอร์มโหดสมราคาและแบกความหวังให้กับทีมเพื่อไล่ล่าความสำเร็จได้หรือไม่บทพิสูจน์ครั้งนี้ของเฟลชาสมูลิกบนสังเวียนไทยลีกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะต่างชาติที่ค่าเหนื่อยแพงนะครับ เราไปติดตามนิโคลัสมิโคสันหน่อยนะฮะประเดิมอุ่นเครื่องเกมแรกให้กับเอลส์วีเบิร์กโดยพ่ายพีวีไป หนึ่งสาม นะครับ ผลงานนัดแรก นิโคลัสมิโคสันนะครับแนวรับทีมชาติไทยของเราได้ลงสนามนัดแรกกับเอลส์วีเบิร์ก ต้นสังกัดใหม่ในบุนเดสลีกาเยอรมันสองนะฮะเกมอุ่นเครื่องนัดแรกพ่ายกับพีวีไฮเวนแชมป์ลีกดัตไป สามหนึ่ง โดยแข่งแบ่งเป็นสองช่วงนะครับช่วงละหกสิบนาที นิโคลัสมิโคสันแนวรับทีมชาติไทยของเราได้ประเดิมสนามให้กับต้นสังกัดใหม่แล้วนะครับทีมเอลส์เวอร์เบิร์ก ในสโมสรบุนเดสลีกาเยอรมันสองในเกมอุ่นเครื่องแบบปิด พบกับพีวีไฮเวนแชมป์เอเรวีซีลีกฮอลแลนด์ ซึ่งลงเอยด้วยความแพ้ไป สามหนึ่ง นะฮะแมตช์นี้จะขึ้นแบบปิดสนามนะครับแบ่งออกเป็นสองช่วงช่วงเวลาหกสิบนาทีโดยมิเกลสันได้ลงเล่นชุดที่สองในช่วงหกสิบนาทีแรก พีวีออกนำไปก่อน สองศูนย์ จากผลงานของไทอาเบตและฮาเมียบาราจาทาโรวิชนะครับ ซึ่งยิงจุดโทษไปในนาทีที่ห้าสิบหก ก่อนที่ลาเซ่กุนเทอร์จะยิงตีกระแทงกับเอลส์เวอร์เบิร์ก จบครึ่งแรกพีวีนำ สองหนึ่ง นะครับเข้าสู่ช่วงที่สองนาทีที่หกสิบเก้าไอแซคบาบาดีซัดเพิ่มให้กับพีวีไฮเฟนนี้ไปเป็น สามหนึ่ง และไม่มีประตูเพิ่มจบเกมเอลส์เวอร์เบิร์กพ่ายพีวีไป หนึ่งสาม เกมนี้ถือว่าเป็นการประเดิมสนามนัดแรกของนิโคลัสมิโคสันกับต้นสังกัดใหม่อย่างเป็นทางการนะครับนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นการลองทีมอุ่นเครื่องนะครับได้ลงก็ถือว่าสุดๆแล้วนะครับจับตาดูให้ดีนะครับจะได้เป็นตัวจริงหรือไม่ในฤดูกาลหน้านะครับ ส่วนกระต่ายแก้ว บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับก็บุกเชือดมหาสารคาม สองศูนย์ นะครับกับ ดาราดังที่ดึงเข้ามาสู่ทีมจากเจลีกครบครันเลยนะครับดาราบิดเริ่มต้นแคมป์อุ่นเครื่องภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้อย่างมั่นใจหลังบุกเก็บชัยชนะเหนือมหาสารคาม เอส บี ที เอฟ ซี สองศูนย์ นะครับจากการทำประตูช่วงท้ายเกมนะฮะก็ต้องบอกว่าดาราบิดนะครับในเกมนี้เนี่ยส่งผู้เล่นที่มาจากเจลีกนะครับก็ดึงตัวมาร่วมทีมหลายคนเลยนะฮะมีทั้งเอกนิษฐ์ปัญญานะครับเจริญศักดิ์วงกรนะครับแล้วก็ทางฝั่งของสรัตอยู่เย็นชนะทิพย์ก็ลงเล่นด้วยนะครับเป็นสี่ประสานมาจากเจลีกนะครับก็ถือว่าฤดูกาลนี้นะฮะ บี จี ก็มีลุ้นเลยนะครับลงทุนไปเยอะสู้กับบุรีรัมย์ที่ลงทุนเยอะกว่านะครับต้องติดตามนะฮะบุรีรัมย์เนี่ยซื้อแต่ตัวนอกนะครับส่วน บี จี เนี่ยซื้อแต่ในประเทศนะครับต้องรอลุ้นกัน นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่สิบสามกรกฎาคมนะครับ